เตรียมแจ้งข้อหาละเว้นปฏิบัติหน้าที่ให้การเท็จตำรวจในงานเลี้ยงบ้านกำนันนก 14 นาย เรียกมารับทราบขันอาหาภายในวันนี้ พบมีตำรวจรอด 7 นาย ความคืบหน้าทางคดียิงสารวัตรทางหลวงเสียชีวิตพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ โดยระบุว่าขณะนี้มีผู้ที่ไม่ถูกดำเนินคดีทั้งหมด 7 คน คือ ให้การช่วยเหลือ 6 นายและ 1 นาย คือพันตำรวจโทวสินพันปี รองผู้กำกับการ 2 บกทล.ที่ได้รับบาดเจ็บจะอยู่ในฐานะผู้เสียหาย ส่วนผู้ที่ถูกดำเนินคดีจะถูกดำเนินคดีในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามหมู่ 157 และให้การเท็จ โดยไม่ละอายใจต่อเกียรติภูมิความเป็นตำรวจจึงต้องดำเนินคดีกับตำรวจทุกนายที่มีพฤติกรรมกระทำผิด ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีตำรวจที่เข้าข่ายกระทำความผิดรวม 14 นาย เป็นกลุ่มตำรวจที่ไม่ให้การช่วยเหลือสารวัตรแบงค์และรองวสินทร์ เช่น พันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร ผู้กำกับการสน.พญาไทจะถูกดำเนินคดีในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 ส่วนข้อหาให้การเท็จอยู่ระหว่างการพิจารณา ส่วนพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หรือผู้กำกับเบิ้ม ก็มีข้อมูลอีกว่าจะถูกดำเนินคดีในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยเช่นกัน แต่เนื่องจากเสียชีวิตไปแล้วพนักงานสอบสวนจะระบุท้ายสำนวนว่าเสียชีวิตแล้ว ซึ่งก็จะไม่รวมใน 14 นายที่จะถูกดำเนินคดี โดยทั้ง 14 นายจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ภายในวันนี้ทั้งหมด ซึ่งการแจ้งข้อกล่าวหาตอนนี้จะเป็นอำนาจหน้าที่ของตำรวจสอบสวนกลาง ซึ่งพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้มอบหมายให้พนักงานสอบสวนกองปราบปรามนำโดยพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพเป็นหัวหน้าชุดในการดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาในครั้งนี้สำหรับตำรวจที่จะถูกดำเนินคดี 14 นายประกอบด้วย 1. พันตำรวจเอกภานุทัศน์เหลืองสัจกุลผู้กำกับการสสพจวนครปฐม 2. พันตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษรผู้กำกับการสน.พญาไท 3. จ.สิบตรีกองประจำการพิสิทธิ์ชิวปรีชาผบ.หมู่สทลกก2 4. ร้อยตำรวจเอกนุชิตบรรณชัยรองสวปทส5 5 จ.สิบตรีกองประจำการอภิรักษ์โรจน์พวงผบ.หมู่กก 0.5 ปคม 6 10 ตำรวจโทสุทธิการแซ่ล้อผบ.หมู่คฟพจวนครปฐม 7 10 ตำรวจตรีธนทัศน์ท่าน้ำตื้นผบ.หมู่คฟพจวนครปฐม 8 ร้อยตำรวจเอกประสมมาตรแสงสุขมีรองสวจรสพกำแพงแสน 9 ดตถนอมศักดิ์มีศรีผบ.หมู่สพ3ความเผือก 10 10 ตำรวจตรีสรรเสริญศรีอุบลผบ.หมู่คฟพจวนครปฐม 11 ดตสมโชคบัวชัยบกสสภาค 7 12 ร้อยตำรวจเอกจตุรวิทย์ชวานเกียรติธนารองสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองนครปฐม 13 ร้อยตำรวจโทมนัสจันทร์มีทรัพย์นาไก่ รองสวจรสภ.นครชัยศรี 14 ร้อยตำรวจเอกสิริชัยรูปสวยบกป.ส่วนตำรวจที่ไม่ถูกดำเนินคดี 7 นายประกอบด้วย 1. ดต.ชนานัทวุฒิยากรผบ.หมู่บกทล. 2. ดต.สราวุธเชียงทองสทล1กิโลกรัม2 3 จ. 10 ตรีกองประจำการเมธิศกรพันศรีจันทร์ผบ.หมู่สทล1กิโลกรัม2บกทล. 4. พันตำรวจตรีณรงค์พิทักษ์ฉนวนสวฝอกก2บกทล. 5. จ. 10 ตรีกองประจำการทศพรแซ่อึ้งผบ.หมู่บกทล. 6. พันตำรวจโทพทรวรยาวิสุทธ์สวสพสยายโสมจวสุพรรณบุรี 7. พันตรีทวสินพันปีรองผู้กำกับการ2บกทล.ผู้บาดเจ็บ